Hello guys.
น้าสาย เรามาถึงลอนดอนแล้ว
Today I <laughs> am at Blue Sky Garden <laughs> นะคะทุกคน Hello everyone. Today I am at Blue Sky Garden. <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะชมวิวนิดนึงนะจ๊ะ สวยงามมากเลยเนาะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แบบ แบบสวยอะค่ะ สวย เขาไปชมกันหมดแล้ว เรายังอยู่นะคะ โอเค สวยมากเลยนะคะทุกคน เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ตื่นเต้นจนลืมเสียบสายแบบสายไมค์เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวให้ชมเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาไปกันตรงนู้นแล้วนะคะ ทุกคนสวยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น อ่า Blue เอ่อ The Blue Sky Garden นะคะ Hello แคทริยา แคทริยาคะ คือแบบดิฉันก็แบบไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ ดิฉันก็ตื่นตาตื่นใจที่จะให้แบบเพื่อนๆได้ชมนะคะ สวน อ่า Blue Sky Garden นะคะ เป็นสวนแบบสไตล์อังกฤษนะจ๊ะทุกคนสวยไหมเอ่ย ประหนึ่งว่าเรามาประเทศอังกฤษ เอ่อ มุมใดมุมหนึ่งนะคะ ของประเทศอังกฤษนะ สวนสไตล์อังกฤษนะจ๊ะทุกคน ก็จะสวยงามมากเลย <laughs> นะคะ ก็แบบเสียงดังไม่ได้นะคะ อาย อายแบบ เอ่อ นักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะมีทั้งแมสทั้งนั่นนู่นนี่นะคะ เต็มมือเต็มไม้ไปหมดเลย ดูสิคะทุกคน เห็นไหมคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นหมวกมานานะจ๊ะทุกคน เออ นั่นนู่นนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนที่แบบว่าเราก็เข้ามาเที่ยวชมได้ เสียบัตรค่าเข้าเที่ยวชมแล้วก็ อ่า ไม่จำเป็นต้องพักก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าพักก็ อู๋ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะไปนิดนึงแล้วก็จะขอจบไลฟ์นะคะ เพราะว่าจะต้องเก็บภาพสวยๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แสงแดดกำ กำลังแบบสวยงามได้ที่เลย เห็นไหมสวยไหมเอ่ย เดี๋ยวก็จะไม่ ไม่ใช้แสง เอ่อ ไม่ใช้เสียงเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบเดี๋ยวเวลาผ่านผู้คนก็อาจจะมีการเขินอายนะคะ ไม่พูดนะคะ ต้อง ต้องเข้าใจด้วยนะ ทุกคนนะ แคทริยาบอกว่าอะไร แคทริยาบอกว่าวิวสวยดีใช่ไหมคะ อ่า ทุกคนก็แบบเริงร่าใน อ่า อ่า in the garden กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็แบบอยู่กับเพื่อนๆที่นี่นะคะ ส่วนแต่ละคนก็ไปทางด้านนู้นกันหมดแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะ เราจะไม่ใช้เสียงแล้วนะคะ โอ๊ยตาย แอบเจอชายหนุ่มค่ะ ชายหนุ่มแอบเซลฟี่อยู่ทางด้านนู้น อุ๊ยพระจันทร์อุ๊ยตาย I I see the moon อ่า อุ๊ยตายนู่นคุณป้าอยู่ทางด้านนู้น โอ้โห สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยว อู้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  เอาดิฉันก็ไปเรื่อยเปื่อยเลยจ้า มันมันมันสวยงามมากเลยอะทุกคนพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้นะจ๊ะ เฮ้ยสวยงามอะบรรยากาศดีมากประหนึ่งว่าดิฉันได้อยู่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคน สวยไหมคะเพื่อนๆ ดิฉันก็จบไลฟ์ไม่ลงเลยนะคะ แต่ว่าดิฉันก็จะเป็นที่จะต้องถ่ายรูปนะคะ ต้องเข้าใจในในจุดนี้ด้วยนะคะทุกคน <laughs> โชว์แรงมากเลยใช่ไหมคะโอ้ it's so beautiful อ่ะโอ้แบบ beautiful so much นะคะทุกคนสวยไหมคะทาริยา อืมดิฉันก็แบบ จะจะขอตัวไปถ่ายรูปแล้วนะคะ เขาถ่ายกันใหญ่เลยอะค่ะ ดิฉันก็มัวเพลินพาเพื่อนๆแบบมาเที่ยวชมอยู่เห็นไหมคะ สวยไหม สวยไหมเออตายละสวยอะ สวยงาม สวยงามมากเลย นะคะทุกคนนะคะ อ่า Summer Garden นะคะโอ้ยสวย สวยมากเลยเห็นไหมคะทุกคน อืมเขาก็ไม่สนใจใยดีดิฉันกันแล้วอะนะคะทุกคน <laughs> ดิฉันก็แบบมีความสุขที่ได้อยู่กับอ่า all my friend นะคะอ่า on Facebook นะคะ <laughs> โอเค ก็แบบสวยงามตามท้องเรื่องเนอะสวยเนอะสวยเนอะดูสิ Summer Garden นะคะอ่า I am at um Blue Sky Garden นะคะ <laughs> ชอบมากเลยอ่ะอ่าอันนี้ก็คือ อุ้ยตายแล้วพระจันทร์ดูสิคะทุกคนสวย อ่ายังไม่ได้เก็บภาพเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะคะอ่าดิฉันก็แบบไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ โอเค สวยมากเลยทุกคนสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยเนอะสวยเนอะดูสิโอ้โหแบบ วิวดีอะทุกคน ดิฉันก็แบบ ต้องขอตัวแล้วนะคะ เพราะว่าแบตดิฉันก็ จะหมดแล้วนะคะทุกคนดิฉันก็ขอเก็บภาพแบบ จะต้องแบบ ขอเก็บ เก็บรูปภาพก่อนนะจ๊ะ บางทีมีจังหวะคนเดินมาดิฉันก็ไม่ ไม่ได้ใช้เสียงนะคะ สวยงามมากเลย บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ Have a nice day นะจ๊ะ โอ้วิวสวยดี แล้วก็มีดอกไม้ให้ด้วยใช่ไหมเอ่ย อ้ายตายแล้วดิฉัน ดิฉันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ดิฉันสวยหรือยัง อุ๊ยตายแล้วสวย สวยมากเลยอ่ะ อ้ายสวยแล้วยัง ตายแล้วฉันหน้า หน้าดิฉันแบบเพลียมากเลยใช่ไหมคะ โอ้เดี๋ยวนะคะทุกคน โอเค บ๊ายบายนะคะ อ่า I wanna go now. Bye.